วันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอคำทำนาย เหรียญนะฮะที่จริงๆเป็นโทเค็นนะ ก็เรียกเป็นเหรียญไปแล้วกันนะฮะแต่ก็เข้าใจกันนะฮะว่าผมทำนาย เหรียญที่มีการโหวต ซึ่งลูกศิษย์ในสำนักนะฮะคริปโตสายมูเนี่ยร่วมกันโหวตว่าจะให้ผมทำนายเหรียญไหนนะ ก็มีการหาเสียงกันอยู่พอสมควรนะซึ่งก็เป็นกิจกรรม เล็กๆนะฮะของสำนักคริปโตสายมู ซึ่งใครสนใจตอนนี้สมาชิกในกลุ่มเนี่ยก็จะเกือบเต็ม 500 แล้วนะฮะใครถ้าจะเข้าไปเพื่อโหวตนะฮะ ตัวเหรียญนะว่าจะให้ทำลายเหรียญทำนายนะทำนายเหรียญไหนเนี่ยก็สามารถนะเข้าไปโหวตร่วมกันได้นะฮะ ครั้งนี้เนี่ยนะฮะทุกท่านเนี่ยโหวตทั้งหมด 3 เหรียญด้วยกันนะเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญแรกนะฮะที่มีการโหวตได้คะแนนติด อันดับต้นๆนะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยวันเกิดของเหรียญเนี่ยค่อนข้างหาง่ายนะผมก็เลยขอทำนายเป็นคลิปแรกนะฮะสำหรับวันนี้ ส่วนตัว GALA เองนะก็เป็นเหรียญที่น่าสนใจเพราะเป็นเหรียญเกมนะฮะก็มีการใช้เหรียญนี้ในเกมบ้าง แล้วก็มีการซื้อขายกันในตลาดเทรด ก็เป็นเหรียญที่เคยทำจุดสูงสุดนะฮะ โหหลายบาทเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปดูที่ข้อมูลของตัว GALA กันไปเลยนะเพื่อไม่ให้เสียเวลา ข้อมูลใน Coin Market Cap นะราคาตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่แค่ 3 บาทเองนะฮะ ก็จริงๆก็เป็นเหรียญที่เคยทำราคาสูงสุดเหมือนกันนะราคาสูงสุดในเวลานั้นเนี่ยนะฮะ ถึง 23 บาทนะถึง 23 บาท แล้วก็ตกลงมานะกราฟเนี่ยลักษณะเดียวกับชิบะเลยเห็นไหมฮะคล้ายกับชิบะเดะเลยนะ ขึ้นเนี่ยเหมือนชิบะแล้วก็ ลงมานะฮะ sideway แล้วก็ขึ้นนะตอนนี้ตกลงมาก็ ตกลงมาในราคาฐานเท่ากับชิบะเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นเหรียญที่น่าสนใจ น่าสนใจแต่ว่าดวงมันจะไปได้ไหมมันจะไปต่อไหมนะมันจะกลับไปที่ 20 บาทเหมือนเดิมไหมจะพาข้าพเจ้าหลุดดอยไหมเนี่ยนะฮะอันนี้ก็มาดูกันแต่ตอนนั้นเนี่ยผมจำได้ว่าผมซื้อไว้ที่ประมาณ 6 บาทถึง 10 บาทประมาณนี้แหละก็ติดดอยเหมือนทุกคนนะฮะ ตัว GALA เองอันนี้ก็เป็นเว็บไซต์นะฮะก็น่าสนใจนะเพราะมันเป็นเว็บเกมอ่ะมันต้องใช้เหรียญ GALA เนี่ยนะฮะไปซื้ออุปกรณ์ในเกมไหมแต่ถ้าเกมมันมีความน่าสนใจมันพัฒนาอยู่เรื่อยๆเนี่ย มันก็อย่างที่บอกฮะตัวเหรียญนี้เนี่ยมันถูกค้ำประกันด้วยโปรเจกต์นะคือมันมีการใช้ในเกมนะอย่างที่บอกครับว่าโทเค็นเนี่ยมันก็มีอยู่หลายแบบนะที่ค้ำประกันด้วย เงินด้วย ด้วยโปรเจกต์ด้วยความน่าเชื่อถือ หรือเป็นแค่การกาวๆกันเพื่อ เอาสนุกนะมันก็ต้องดู ส่วนตัว อันนี้ก็เป็น Twitter ของเขานะผมก็ไม่ได้ follow หรอกนะฮะ ส่วนกราฟนี่ฮะนี่คือตัวกราฟนะซึ่งตั้งแต่เปิดตัวมาเนี่ยราคาขึ้นไปถึงจุดนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าราคาเนี่ยมันขึ้นไปจุดนี้เนี่ยเพราะว่ามีดาวอะไรกระทำแล้วคุณจะตะลึงอึงงันเลยแล้วว่ามันเป็นดาวดวงเดียวกันกับชิบะนะอันนี้เฉลยเลยนะเพราะว่าตัวเหรียญเองเนี่ยมีดาวที่กระทำกันเหมือนชิบะเลยฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่ราคาจะไปทำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยจนทำให้หลุดดอยเนี่ยอาจจะต้องรอดาวดวงเดียวกันนะ เรามาดูที่ตัวข้อมูลในEtherscan นะฮะตัว Etherscan เนี่ยก็ปรากฏวันเกิดก็คือ11กันยายนนะเนี่ย2020นะเราก็มาผูกดวงกันเลยนะเพื่อไม่ให้ช้า เกิดวันที่11กันยายน2563นะนี่ก็ปีคริสตศักราชนี่ก็ปี2เดือนแล้วเนาะ เรามาจริงๆปี2เดือนนี่จริงๆก็หลายปีหลายเกือบปีแล้วนะปัญหาก็คือเราผูกในวันที่เขาทำราคาจุดสูงสุดเพื่อจะดูว่าราคามันขึ้นเพราะอะไรนะเราจะได้รู้คำตอบนะฮะ อันนี้เนี่ยพอผูกดวงมาแล้วนะปรากฏว่าเขาเกิดราศีสิงห์แล้วตอนที่ราคาขึ้นเนี่ยอยู่ในช่วงวันที่28พฤศจิกายนเห็นไหมฮะ เราไปดูที่กราฟนะ เราไปดูที่กราฟตัวกราฟเนี่ยนะราคาขึ้นอยู่ตั้งแต่วันที่14นะไล่มาเลยเนี่ยนะฮะสูงสุดใน26 27 28นะฮะเราผูกย้อนไปวันที่28พฤศจิกายน64เนี่ยช่วงนั้นเนี่ยมีดาวพฤหัสมาเล็งอาทิตย์คืออาทิตย์อยู่นี่นะดาวพฤหัสเล็งอาทิตย์ตั้งแต่วันที่8พฤศจิกายนนะ8พฤศจิกายนจนถึงวันที่8เมษายนนะที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะดาวพฤหัสได้ย้ายหนีออกไปแล้วแล้วหลังจากนี้ล่ะราคามันจะขึ้น อีกไหมตอนนี้เนี่ยดาวพฤหัสย้ายมาตรงนี้แล้วมีทางเดียวเท่านั้นคือต้องให้รอดาวพฤหัสย้ายมาตรงนี้นะฮะ มาดูในปัจจุบันนะฮะวันนี้วันที่14นะฮะวันที่14 14พฤษภานะ14พฤษภา2565นะฮะมันจะมีดาวอะไรที่มากระทำพอที่จะถูๆไถๆนะฮะให้ ตัว GALA เองเนี่ยราคากลับไป จุดเดิมได้ไหมเนี่ยผมก็จะบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยตัวดาวพฤหัสเองเนี่ยเล็งพุธเนี่ยมันก็ทำให้เกิดโชคได้นะฮะทำให้เกิดโชคได้แต่ประเด็นปัญหาก็คือว่ามันอยู่ในภพมรณะนะ ประเด็นเนี่ยมันถึงจะเล็งกันก็จริงนะแต่มันต้องรอดาวดวงอื่นมาร่วมด้วยซึ่งไอ้ดาวดวงอื่นที่จะมาช่วยไวๆนี้ก็คือพระศุกร์พระศุกร์เนี่ยอยู่ตรงนี้นะฮะจะโคจรไปช่วยให้ GALA เนี่ย เงยหัวขึ้นนะเงยหัวขึ้นแต่ไม่ได้ขึ้นแบบปูดปาดนะเงยหัวขึ้นไปในทางที่ดีเนี่ยนะฮะจดวันที่ไว้นะฮะวันที่25พฤษภาถึง18มิถุนา ต่อมาเนี่ยมันจะมีอาทิตย์นะฮะก็คือดาวดวงนี้โคจรมาเล็งดาวพฤหัสและดาวพุธคือดาวดวงนี้โคจรมาทับจันทร์นะจะมีถึง2เกณฑ์ด้วยกันในช่วงเดือนมิถุนายนนะฮะ เริ่มตั้งแต่วันที่15มิถุนาถึง16กรกฎาคมนะอันนี้อาทิตย์ต้องพฤหัสคือดาวดวงนี้มาเล็งพฤหัส แล้วช่วงวันที่26มิถุนายนนะฮะถึง11กรกฎาคม2565เนี่ยมีพระพุธตัวนี้มาทับจันทร์แล้วมาเล็งพฤหัส ถ้า3ดาวพวกนี้มาร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยจะทำให้ดาวพฤหัสเล็งพุธเนี่ยมีกระแสพลังงานถึง70กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะไม่ถึง100นะ 70% เนี่ยก็ราคาอาจจะดีดกลับตัวมาที่ตรงนี้หรือตรงนี้ก็ได้นะ ตรงนี้หรือตรงนี้ก็ได้นะฉะนั้นแล้วเนี่ย ต้องรอให้ดาวพฤหัสย้ายมานี่ก่อนนะแล้วมันจะมีช่วง อีกช่วงหนึ่งนะฮะคือ ช่วงปีหน้านะช่วงปีหน้าเนี่ยต้องรอดาวพฤหัสคือปีนี้มันจบแล้วนะแล้วจะไปอีกทีหนึ่งก็คือปลายปีเนี่ยอาจจะเงยหัวขึ้นเพราะ อาทิตย์เนี่ยมันจะโคจรมาทับตรงนี้ในช่วงปีใหม่นะในช่วงปีใหม่ก็คือช่วงประมาณ15ธันวาถึง15มกราอันนี้เป็นช่วงปีใหม่แต่เป็นดาวดวงเดียวดวงเล็กก็ไม่น่าจะ ไปเยอะนะฮะ อีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะต้องรอดาวพฤหัสเนี่ย นะฮะในช่วงหลังสงกรานต์ปีหน้าดาวพฤหัสจะโคจรมาอยู่ในภพนี้ซึ่งเป็นภพที่ดีนะเป็นภพที่ดีพอเป็นภพที่ดีเนี่ยก็จะช่วยทำให้นะฮะราคาเนี่ยอาจจะกลับ มาในราคาที่ทำให้คนหลุดดอยได้ฉะนั้นเนี่ย คนที่ถือกาล่านะฮะยังมีความหวังอยู่ในช่วงเดือนมิถุนาถึงเดือนกรกฎานะฮะก็คือตั้งแต่15มิถุนาถึง16กรกฎานะ15มิถุนาถึง16กรกฎาเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มที่คนที่ติดดอยไม่มากนะฮะติดดอยไม่มากก็อาจจะหลุดดอยนะ อย่างที่บอกครับถ้าคิดจะถือยาวต้องถือนานๆแต่ถ้าคิดจะถือสั้นก็อาจจะหลุดดอยไวๆนี้นะ ก็คืออาจจะเป็นไปได้ในปีนี้ถ้าใครที่ติดดอยช่วงนี้ถึงช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องรอถึงปีหน้าเลยก็คือดาวพฤหัสนะ ย้ายมาอยู่ในภพราศีเมษนะฮะในภพราศีเมษ อันนี้เนี่ยก็แปลเราก็ต้องดูด้วยว่าตัวเราเนี่ยติดดอยจุดไหนนะติดดอยจุดนี้ถ้าจุดนี้ก็ต้องรอเกือบปีหน้าถ้าโชคดีนะ บิตคอยมันขึ้นนะถ้าโชคดีนะบิตคอยมันขึ้นในช่วงเดือนมิถุนาถึงกรกฎาเนี่ยโอกาสที่ราคาจะมาถึงตรงนี้ก็ได้อยู่ อย่างที่บอกครับว่าบรรดาโทเค็นทั้งหลายเนี่ยจะต้องอิงกับบิตคอยด้วยนะ สิ่งที่ทำให้เราเห็นว่าตัว GALA เองเนี่ยเคยขึ้นก็เหมือนดวงชิบะนะฮะ ก็คือการเกิดเว็บเนี้ย เนี่ยการเกิดเว็บเนี้ยเว็บใหญ่เนี่ยเกิดจากดาวพฤหัสนะฮะ บวกด้วยเลข1นะก็คือดาวพฤหัสเนี่ยเคยเล็งอาทิตย์ตรงนี้นะพอเคยเล็งอาทิตย์ตรงนี้เนี่ยมันเลยทำให้เกิดเว็บนี้ซึ่งชิบะเนี่ยก็เคยเกิดเว็บนี้เพราะดาวอันเนี้ยเหมือนกันเพราะดาวเนี้ยเหมือนกันฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่ฟังคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีลุ้นอยู่ว่าปีหน้าเนี่ย ดาวที่ไอ เหรียญที่เกิดราศีเมษราศีตุลเนี่ยนะฮะสองเหรียญเนี้ยอาจจะทำให้มีผลกำไรจนเกิดเว็บแบบคล้ายๆแบบนี้เพราะตั้งแต่สังเกตมานะฮะเหรียญที่เกิด ดาวพฤหัสเนี่ยบวกด้วย1เนี่ยก็คือดาวพฤหัสเล็งอาทิตย์เนี่ยมักจะเกิดเว็บใหญ่ในทำนองนี้ อันนี้เป็นที่น่าสนใจมากนะฮะ ฉะนั้นเหรียญต่างๆที่เกิดราศีเมษเนี่ย ไม่ว่าจะเหรียญที่ประสบปัญหาอยู่ตอนนี้คือลูน่าเองเนี่ยนะก็มีแนวโน้มที่ดีเหมือนกันว่าถ้าเขาสามารถผ่านวิกฤตไปได้ปีหน้าโอกาสที่เหรียญตัวนี้จะกลับมาแต่ไม่ได้กลับมาเท่าเดิมนะกลับมาที่จะ พอถูลู่ถูกังไปได้อะนะใครที่ซื้อไว้เนี่ยในราคาที่ต่ำกว่า บาทอะโอกาสที่จะกำไรก็มีสูงนะอันนี้พูดถึงนะฮะอันนี้ก็เป็นการคาดการณ์ตามวิชาโหรนะถูกต้องหรือไม่คุณต้องรอให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ผมก็ไม่สามารถที่จะบอกได้หรอกว่าราคามันจะขึ้นเท่าไหร่แต่สามารถบอกช่วงเวลาที่มีแนวโน้มพวกนี้มันสามารถทำให้ขึ้นไปได้ก็คลิปนี้ก็ฝากทุกท่านที่ ร่วมโหวตนะฮะแล้วก็ดูช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนะฮะก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ